เสียงเครื่องแปลกๆนะเนี่ย โอ้โหลูกนี่แทบจมมิดล้อเลยครับโอ้โหลื่นลื่น มาดูวิกเตอร์344กันครับ ลื่น โอ้โห เสียงอย่างลั่น เครื่องอะไรเนี่ย อีกสี่ โอ้ สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับวันนี้งานบุญที่วัดบางจิกบางปลาม้าครับผม วันนี้ก็ มาเพิ่งมาถึงครับโอ้โห คนเยอะมาก วันนี้ก็หินฝุ่นหินคลุกนะครับมาโรยตรงลานดินครับเพื่อให้วัดนะครับสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เอาแล้วอ้าวสวัสดีพี่โอ้โหตัวลูก ลงแล้ว นี่ครับโอ้โหลูกนี่แทบจม มิดล้อเลยครับ แทบจะมิดล้อเลยตัวลูกล็อกกี้ล็อกกี้ โอ้ยาง19หน้าหลังด้วย มีแท็กเตอร์มาดันด้วยครับวันนี้ครับ นี่ แท็กเตอร์ล้อแทร็ก อันนี้แท็กเตอร์ล้อยาง อันนี้ล้อยางตัวล้อแทร็ก เซมิดำนะครับ SSP โอ้โห สไตล์สุพรรณนี่ต้องยางใหญ่นะรถดำเนี่ย เมกามาดูเซมิดำถอยเทกันครับ โอ้โห ถอยหักแอบลื่นนั่นแหละ บ้านเสียนไหน โอ้โหลื่นลื่น ลื่นลื่นลื่น บันเทิงแล้วครับ เอาละ ออกได้ละ มาดูในมุม6ล้อครับ6ล้อก็ยังมาไกลเรื่อย ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถดั้มยางใหญ่หมดเลย นอกคอกสุพรรณบุรี เมื่อคืนถือว่าฟ้าฝนใจดีครับที่ไม่ตกโปรยปลายลงมาคิดว่าตกเลยเนี่ย ไม่งั้นนี่บันเทิงยิ่งกว่านี้อีกครับ มาดูวิกเตอร์ 344 กันครับ SSP เช่นกัน semi dump 18 ล้อ นี่ครับ ต้องบอกว่า semi dump นี่ผมว่าคล่องตัวดีนะ คือเราไม่ต้องตัดแม่ตัดลูก น่าจะเข้าตรงนี้บ้างดูแล้วเนี่ย น่าจะแทงเข้าตรงนี้เลยครับ แทรกเตอร์เขาก็ดันไปนิ่งแทรกเตอร์เนี่ย ดันเดินนี่ผมว่าเสมอดีนะ งานบ่อปลาก็จะนิยมใช้แทรกเตอร์กันเยอะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าความคล่องตัวในการเคลื่อนย้ายก็ต้องล้อยางแหละครับ มาดูพลัง 344 กันบ้างครับ 344 semi dump ครับผม A094 ลื่นเขาหลังลื่นนั่นนี่ โอ้ รถบ้านนี้นี่สวยทุกคันเลยเนี่ยทุกคน โดยเฉพาะคันนี้ครับ โหล้างมาเลี่ยมกริบเลย ล้างถึงมากกระสงกระสีที่ดำเลยครับ เนี่ยครับ แสดงว่าบ้านนี้เขาดูแลรถดีมาก เนี่ยครับ อุปกรณ์อะไรต่างครบทุกอย่าง กระสงกระสีล้างแบบเลี่ยมดำเลยครับสุดยอดเลยอะ สายไฟ ระวังสายไฟนะ <laughs> นี่ฮะ บ้านเซียนไนท์ SSP สุพรรณโอ้ ตรงนี้สวยหน่อยครับผมว่าเหมาะกับรถพ่วงนะ ลองดินค่อนข้างแข็งครับ หมาก็ชอบนอนตรงนี้แสดงว่ามันน่าเย็นแน่ตรงนี้นะ นี่ครับเซมิดำครับแล้วแบบนี้คล่องตัวดีมากครับ ดูเรคเตอร์ดัน กองหินกันครับ โอ้โห สุดครับพลังในการดันครับ แรงมากแรงมาก คำโตโต ดำยังคันนี้ อ๋อยัง10 ล้อล็อกกี้ครับ ตัวเดียว อ๋อนี่น่าจะเข้าไม่ได้มั้งเนี่ย ดินร่วม เสียงเครื่องแปลกๆนะเนี่ย เสียงเครื่องแปลกๆนะเนี่ย โอ้โห แม่เจ้าโว้ยสุดว่ะคันนี้ทุกคน ภายนอกแบบโอ้โหเดิมๆเลยเนี่ย แล้วเสียงเครื่องนี่จีก้ามาเลย เอายกเลยครับ นั่นไง 6UZ สุดยอด เจอห่อหมกห่อโตเลยครับ <laughs> โอ้สุดยอดจริงๆ จีตันด้วย ล็อกกี้นะครับ หน้า24เพราะว่าช่วงล่างหลังเป็นล็อกกี้ โอ้สุดยอดเลยอะ ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงแบบแปลกๆเสียงโบไปผ่านแลบแวบแวบ โอ้โห นี่ฮะ สุดยอดเลยอะ ไอ้ภายนอกรุ่นเก่านะปีลึกนะ โอ้ยสุดยอดเลยครับ ล็อกกี้ 6U เอ้าหัวลากหัวลาก โอ้โห โอ้โหลื่นลื่นลื่น ยกเลยใช่ไหม ตรงนี้ก็เสาไฟด้วยไปสายไฟ GXZ 360 เสียงดังดีฮะ เสียงท่อนะครับ ดังแลบดีมาก รถเบาน่าจะออกง่ายแล้วฮะทีนี้ หางพานทอง ทรงชลบุรีเลยครับ เฉินหลงลากลูกครับ มาอีกหนึ่งพ่วง อ๋อรถพ่วงก็ให้เข้าทางนี้หมดเลยครับผมนี่ฮะ ให้อยู่โซนเดียวกันไปเลยสุพรรณบุรีดินแดนแห่งเฉินหลง สิ่งไฮเทค FF1J ครับ ลาดเลยลาดเลย นี่ครับ6 ล้อครับ เสียงอย่างลั่น เสียงเหมือนเครื่องคอมนะ มาเดากันว่าใช่เครื่องคอมเปล่า เดก้า ล็อกกี้ อ๋อปั๊มสาย ไม่กล้านะครับคันนี้ ปั๊มสายขวัญใจมหาชน6 ล้อก็เข้าจะลึกหน่อยครับ ค่อนข้างที่จะเปียกว่าพ่วง อ้าวฝาท้าย หัวลากหัวลากโอ้ สุดยอด สุดจริงๆ จัดเต็มเลยคันนี้ครับ ด้านหน้า โอ้โห แน่นอนจริงๆ พ่วงแม่ลูกครับตอนนี้ มาเพิ่มอีก2พ่วงครับ นี่ครับเฉินหลง เฉินหลง527อู้ ก็ว่าทำไมเสียงเครื่องเงียบจัง เครื่อง 6M นะครับคันนี้ มิตซู 6M คอมมันเร็วด้วย 6M คอมนะครับ เฮ้ย 6M ว่าอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเงียบจัง แล้วก็ อีกคันหนึ่งนี่ครับ ที่เราเรียกกันว่า ZM ครับผม หรือชื่อจริงๆก็คือ Hino Super Dolphin นะครับ Hino Dolphin นะครับ โอ้เสียงปั๊มลมเคกชัดมาก เครื่องอะไรเนี่ย Econo Diesel FS โหร่างใหญ่มากเลยอะ หัวเหอสวยมากทรงสวยมาก นี่ครับเครื่องครับ ตอนนี้มีตัวโม่ปั่นปูนด้วยนี่ น่าจะพก EK 100ไหมเนี่ย เกอีตันด้วยครับ นี่ครับช่วงล่าง ZM ที่เขาพูดถึงนี่ฮะ FM 2P คันนี้เรามาไม่ทัน 38 นะครับ บ้าน SSP พลัง P11 โอ้แต่ชอบหุ่นคันนี้มากเลยครับทรงเซิงสวย อยากรู้มากว่าอันนี้เครื่องอะไร เดอะพิก สุพรรณบุรี เนี่ยผมชอบหัวตัวนี้มากหาดูยากนะครับ นี่ครับเบรกแห้งนะครับ ถังลมเขานี่ครับ ทรง ZM นี่คันหน้าก็ น่าจะเบรกแห้งเช่นกัน เดี๋ยวมาดูคันนี้ดีกว่า ห่อหมก เฉินหลงเสียงแบบนิ่มๆเลยครับ เสียงแบบเดินนิ่มๆเลยคันนี้ เสียงเงียบกริบ ใช่ไหม โอ้เสียงเครื่องแบบสุดจริง เสียงเงียบมากเลยครับ ฟังเสียงนะ โอ้โห เสียงเงียบเกินน่าจะ 6M60 นะครับ 6M60 น่าใช่ดูแล้ว ช่วงล่างหน้ามิตซู แต่ว่าแพท้ายนี่ดิ อ๋อนี่ครับช่วงล่างหลังเป็นเดก้านะครับนี่ฮะ เพาเดก้าครับแต่ว่าตัวชุดพาโบกี้เป็นของมิตซู ส่วนเพาเป็นของอีซูเพาเดก้า
ลงช่องไหนเนี่ย
พี่คันนี้เครื่องอะไรพี่คันนี้
เครื่อง 6M60
6M60 คอม เกียร์อะไรพี่
เกียร์ ZF
เกียร์ ZF เหรอ สุดยอดก็ว่าอยู่เดินมาเสียงเงียบกริบเลยโอ้แน่นอนมาก สุดจริง
เนี่ยไปได้เด็กก้า ไปได้เด็กก้ากันเที่ยวได้น่ะ
ไหน
นู่นอยู่นู่นอยู่ข้างล่างอ่ะ
จัดไป6 ล้อ
จะเข้าก็มานี่แหละ
6 ล้อ 10 ล้อ
อ่ะ
6 ล้อรถ 10 ล้อ
พวกเหรอ
อ๋อ นี่เสียงแบบมาเป็นฮอเลยครับ ปั๊บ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 เลยมี 6HK 24 ดังดีมาก โอ้โห อุ้ยอุ้ยกระนุดถอยเลยล่ะ โอ้โห แก้มยางน่าจะเอาเขาไปลงดูทรงแล้วครับ โหยางลายผีเสื้อด้วย ลายตะกุยเลยครับ โอ้โห นี่ไง เอาเขาไม่ลงจริงๆโน่นโน่นโน่นมีอีซูเอลหัวการ์ตูนมาคันหนึ่ง NPR ครับ คันนี้ทรงเหมือนกระบะเลสเลย โอ้ย เสียงแบบเงียบๆเลยครับ อันนี้เอลเทอร์โบ โอ้โหเฉินหลง เฉินหลง6ล้อครับเครื่องเทอร์โบนี่ โอ้โห มาทรงกระบะ วิ่งข้าวเลยครับข้อเกษตรครับ โอ้ท่อสั้นด้วย เฉินหลงทรงเชง นี่ท่อสั้นด้วยทรงเชงมาเลย โอ้ โอ้โห สุดเกิน ประมาณนี้ครับ เจอกันตอนหน้าครับสวัสดีครับ